พ่อ ทำไมเลวอย่างนี้เนี่ยชั่วมากเลวระยำต่ำช้าฉันไม่เคยใครชั่วและเลวอย่างนี้มาก่อนเลยชั่วในใจฉันมาก
ไอ้พวกนั้นเหรอ
พ่อเนี่ย
เฮ้ยพ่อจะเลวยังไงวะ
นี่ พ่อทำได้ทุกคนขนาดนี้เถอะเนี่ยฮะ เจ๊หงเมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้ เขาต้องเชิดสิงโตตกลงมา เขาต้องกลายเป็นกระเทยเพราะพ่อนี่เหรอ
เพื่อนพ่อคนเนี้ย เมื่อก่อนมันชื่อไอ้หง เล่นสิงโตตกลงมาไข่แตกมันก็เบนเข็มมาเป็นกระเทยเปลี่ยนชื่อมาเป็นหงฟ้าโถอีหากิน
นี่ พ่อ แล้วผู้หญิงที่นั่งข้างพ่อเนี่ย ที่เป็นแม่ฉันใช่ไหม
ใช่
ทำไมเมื่อก่อนแม่ฉันหุ่นดีอะแล้วทำไมทุกวันนี้แม่ฉันหุ่นยังก็แทงน้ำมาพ่อ
โอ้ยเมื่อก่อนแม่เจ้าเอวบางร่างน้อย
ครับ
พอโดนพ่อจัดชุดใหญ่ไปจัดหนักไปก็เลยเสียการทรงตัวแบบนี้ลูกเอ้ย
นี่พ่อจัดชุดไหนเข้าไปเนี่ยทำไมถึงขนาดนี้
พ่อเอานุ่นยัดเข้าไป
วันนี้ไม่ใช่หมดข้าง
โอ
ตอบโต้ด้วย
้
ขออีกคำ เนี่ยขออีกคำ
ยัดหายหมดก่อนเถอะ นี่พ่อจะพูดให้ฟังนะ
อะไรอะพ่อ
พ่อขอสั่งเด็ดขาดเลยนะนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับพวกไอ้แปะกับไอ้พวกศาลเจ้าเป็นเด็ดขาดเข้าใจไหม
พ่ออะไร นะขอเหตุผลดิพ่ออะไร เอาเหตุผลมาดิ
พ่อไม่อยากให้ทะเลาะกันไงอยากให้พวกเองเป็นคนดีไม่อยากให้เป็นนักเลงหัวไม้
หัวไม้ไหนอะมีไม้สักหัวไหมเนี่ยดูดิ
มันเป็นคำเปรียบเทียบ
เทียบใครอะ
ก็เปรียบกับมึงไอ้ลูกเลว
มึงกับใครเนี่ย
พ่อบอกมึงนะ
พ่อ ข้าว่าเตี่ยของข้าเนี่ยทำไม่ถูกต้องนะเว้ย
ใช่ ทำไม่ถูกไง
นี่เอางี้ดีกว่า เราจะแก้แค้นพวกมันไงดีวะฮะ อย่างนี้มันต้องจัดหนักนะเว้ย
หนักขนาดผมพอไหมพี่
หนัก ไม่ใช่ตัวขนาดมึงอย่างนั้น
แล้วจะทำยังไงล่ะครับ
ในเมื่อมันฝากความแค้นบนหน้าเรา เราต้องไปเอาคืนสิเว้ย ต้องล้างแค้นคืนให้ได้ นี่มึงขำอะไรเนี่ย มึงขำอะไรกันเนี่ย
เห็นลูกพี่ขำ
ขำตาม
กูขำได้คนเดียว
โอ้
มึงไม่รู้ความคิดกูหรอกกูขำได้คนเดียว ตรงนี้ขำได้แล้วขำเลยตรงนี้มันขำได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวเอางี้ดีกว่า
เอาไงพี่
มันหัวเราะไม่พร้อมกันเดี๋ยวพอข้ายกนิ้วปั๊บเอ็งหัวเราะเลย
ยกนิ้วปั๊บหัวเราะปุ๊บ
ยกปุ๊บ ดีมาก ยัง ต้องไปแก้แค้น กูเป็นตะคริว
แล้วไม่บอก